วิธีคัดเครดิตบูโรผ่านแอปเป๋าตังนะครับทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้พี่นันแนะนำให้ครับฝากกดบันทึกคลิปไว้คลิปจะได้ไม่หายแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
คัดเครดิตบูโรผ่านแอปเป๋าตังคลิกเข้าไปที่แอปเป๋าตังเลยมาที่แอปเป๋าตังแล้วนะครับก็ให้เรากดไปที่บริการนะครับมีบริการตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไล่ลงมาครับตรวจสอบเครดิตบูโรนี่ จะมีให้เลือกนะครับแบบที่เป็นรายงานเครดิตบูโร150 บาทหรือจะเป็นแบบ200 บาทก็แนะนำให้เลือกตัว200 บาทเป็นแบบ scoring นะครับเขาจะดำเนินการส่งอีเมลให้เราภายใน3วันทำการหรือถ้ายังไม่ได้รับอีเมลครับเราก็สามารถที่จะให้เขาส่งทางไปรษณีย์ได้ภายใน7วันทำการเสร็จแล้วอันนี้ก็ใช้ยืนยันที่อยู่ตามบัตรประชาชนที่อยู่ปัจจุบันหรือจะเป็นที่อยู่ที่ทำงานนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตรงไหนเสร็จแล้วเราก็เลือกถัดไปมันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยก็จะเป็นเรื่องของ scoring นะครับ scoring เกี่ยวกับตัวคะแนนเครดิตของเราเองกดถัดไปยอมรับเงื่อนไขนี้ก็จะสรุปข้อมูลต่างๆนะครับมีคัดเครดิตบูโร200 บาทนะครับมีชื่อเรามีเลขบัตรประชาชนเมื่อไหร่ที่เรากดยืนยันนะครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นลองไปทำกันดูนะครับ